สวัสดีครับ วันนี้มาตอบคำถาม ห้า คำถามยอดฮิตสำหรับคนที่เริ่มต้นวิ่งนะครับ มาที่คำถามแรกเลย วิ่งตอนเช้าหรือตอนเย็นดีกว่ากัน จริงๆดีทั้งคู่นะ ไม่คงไม่มีอะไรดีกว่ากันนะ เรียกว่าต่างคนต่างมีดี วิ่งตอนเช้าเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัว แล้วก็ กระตุ้นระบบการทำงานของร่างกายเผาผลาญไปตลอดวัน แล้วก็สดชื่นทำให้เรามีวินัยนะ การตื่นมาวิ่งตอนเช้าได้บ่อยๆประจำทำให้เรา มีวินัยในด้านอื่นๆด้วย ส่วนวิ่งตอนเย็นเนี่ยร่างกายเราอบอุ่นร่างกายเคลื่อนไหวมาทั้งวันแล้วเหมือนเราพร้อมที่จะ วิ่งโดยไม่ต้องวอร์มอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นพวก speed work tempo interval อะไรเงี้ยเขาก็จะมักเอาไปไว้ในช่วงเวลาตอนเย็นนะฮะแล้วก็แน่นอนตอนเย็นไม่ต้องรีบไปทำงาน เราก็สามารถวิ่งอะไรได้ตามสบาย แต่แน่นอน วิ่งตอนไหนก็ดีทั้งนั้น ถ้า เรามีเวลาวิ่ง เรามีเวลาให้ให้มันนะ ข้อที่สอง วิ่งเพื่อลดน้ำหนักต้องวิ่งยังไง หลายคนก็จะบอกว่าวิ่งท้องว่างหรือวิ่งช้าวิ่งใดๆก็ตามแต่ งานวิจัยก็บอกว่ามันต้องวิ่งหลากหลายประเภทนะหลากหลายประเภท แบบผสมผสานก็คือวิ่งช้าๆแบบ aerobic run วิ่งนานขึ้นเพื่อเผาผลาญไขมันมากขึ้น แล้วก็รวมทั้งสลับวิ่ง interval ด้วยแบบ H H I I T นะวิ่งช้าสลับวิ่งเร็วนะเพื่อเร่งกระบวนการเผาผลาญแล้วก็มี after burn นะฮะ ข้อที่สาม วิ่งแล้วปวดเข่าเกิดจากอะไร <laughs> อันนี้มีหลายสาเหตุนะแน่ๆก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ overuse แรกๆเรา กล้ามเนื้อยังไม่พร้อมเนาะเราเพิ่งมาเริ่มวิ่งเนาะ ก็อาจจะใช้งานมากเกินไป แล้วก็กล้ามเนื้อแข็งแรงไม่ทัน หรือรองเท้าวิ่งอาจจะไม่เหมาะสมเท้าวิ่งไม่เหมาะสม ถ้าเรามีปัญหาสักอาทิตย์หนึ่งยังเจ็บไม่หายก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อหา ข้อเอ่อเขาเรียกว่าข้อวินิจฉัยโรคที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ แล้วก็ข้อที่สี่วิ่งเท่าไหร่ถึงจะดีพอแล้วก็เห็นผลนะโอ้อันนี้ จริงๆแล้วเขาก็จะบอกว่าวิ่งประมาณ เอ่อยังไงก็ได้ขอให้มีการพัก ฟื้นที่ดีบางคนก็วิ่งทุกวัน แต่ว่าว่าไม่ได้เข้มข้นหนักทุกวัน ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องมี หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ที่จะพัก ส่วนตัวแล้วผมก็จะวิ่งประมาณ สามถึงสี่ วันนะ แล้วก็ ให้มีวันพักฟื้น อันนี้ขึ้นอยู่กับ ร่างกายของแต่ละคนอายุนะฮะ แล้วก็ เขาเรียก บุญเก่านะ บุญเก่า ถ้าเราวิ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราฟื้นตัวไม่ทัน เราก็ควรเพิ่มวันพัก สามสี่ วันก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งทุกวันนะฮะ หรือใครจะวิ่งทุกวันก็ได้ ถ้ารู้สึกว่ายังสดชื่นอยู่นะฮะ ข้อที่ห้า ควรกินอะไร ก่อนและหลังวิ่ง ก่อนวิ่งเนี่ยถ้าวิ่ง easy สบายๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องจำเป็นจะต้องกิน ถ้าเรากินมื้อค่ำของเมื่อวานมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เอ่ ถ้าวิ่งแบบ easy ไม่ต้องแบบ ใช้พลังงานมาก ก็ไม่ต้องกิน หรือใครจะกินง่ายๆก็เช่น กล้วยขนมปัง อะไรที่ย่อยง่ายๆนะ หรือจะไม่กินเลยก็ได้ถ้าวิ่ง easy แต่ถ้าวิ่งแบบ speed work หรือ long run ก็แนะนำว่าควรนะควรมีอะไรรองท้อง ส่วนหลังวิ่ง ก็กินอาหารโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเช่น ไข่ต้มโยเกิร์ตกล้วยเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะฮะ นั่นนะครับก็คือห้าข้อที่รวบรวมมาว่าส่วนใหญ่ก็ถามประมาณนี้ กินอะไรวิ่งบ่อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือสิ่งสำคัญก็คือฟังเสียงร่างกาย ก่อนวิ่งนะและฟังเสียงร่างกายขณะวิ่งและสำคัญที่สุดก็คือ หลังวิ่งก็ฟังเสียงร่างกายด้วยนะเพื่อให้เราวิ่งได้อย่างปลอดภัยแน่นอนกฎข้อแรกของการวิ่งก็คือความปลอดภัยครับ